ทางคือวันนี้ผมจะพาไอ้ต้นกล้ามาใช้วิน เราจะมาลองดูประสิทธิภาพของวินเราว่าของเราเนี่ยมันจะสามารถบุกน้ำลุยโคลนตรงนี้ไปได้หรือเปล่า ดูเส้นทางที่เขาทำไว้ดิครับน้องๆ ไป ไป เราเราหาทางตัดไป
แล้วก็มอง
ตัดไปนี่เลย ไปได้ไหม ไปนะ โอ้โห
โอ้ โห เดี๋ยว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 
เฮ้ยรถเราดับว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะสันขวานยักษ์นะครับผมวันนี้นะครับทุกคน เนี่ยอันนี้แค่แบบว่าน้ำจิ้มนะทุกคน เดี๋ยวพี่ยักษ์จะพามาดูเส้นทางคือวันนี้ผมจะพาไอ้ต้นกล้ามาใช้วิน เราจะมาลองดูประสิทธิภาพของวินเราว่าของเราเนี่ยมันจะสามารถบุกน้ำลุยโคลนตรงนี้ไปได้หรือเปล่า ดูเส้นทางที่เขาทำไว้ดิครับน้องๆมึงคิดว่าถ้าเราติดเรื่องเนี่ยมันจะมีที่พร้อมบินเราไหมวะ
โอ้โหต้นต้นไม้มีแต่ต้นเล็กๆนะ
นะ เออไม่เป็นไรเล็กดีเหมือนกันนะทุกคนนะไปทุกคนคือวันนี้นะทุกคนแก้วนี้ก็แบบว่ามันทำให้พี่อ่ะอ้อสู้แดดได้สบายนะครับผมทั้งวันยังได้นะทุกคนนะคือวันนี้นะทุกคนพี่ยักษ์ก็ต้องบอกก่อนว่ากูใช้ชีวิตของกูคนเดียวแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวยักษ์จะเป็นแบกแบกิวแล้วใช่ไหมเขาบอกไอ้ที่ลุยป่าใช่ไหมเออตอนนี้กูเริ่มจะประสาทกูเริ่มจะเพี้ยนแล้วนะครับทุกคนก็ วันนี้เจ้าจิ๊บเชลกีคันนี้นะครับตอนนี้บอกเลยว่ามีปัญหาอีกแล้วนะฮะความร้อนทำเรื่องความร้อนจบแล้วแต่มันมีปัญหาอีกตรงนึงก็คืออะไรรู้ป่ะเกียร์ low เข้าไม่ได้นะครับสี่ low เข้าไม่ได้เข้าได้แต่ four high นะทุกคนนะตอนนี้เข้าได้แต่ four high แล้วก็หลังจากจบคลิปนี้นะครับผมก็ต้องเข้าไปจอดอู่อีกแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเอาคาริเบียนมานะครับผมคาริเบียนของก็ไม่ครบนะครับผมหาของไม่ได้นะตอนนี้ก็อ่ายังจอดอยู่แงกอยู่ที่เดิมนะฮะทุกคนก็เดี๋ยวมาเร็วๆนี้แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพาไอ้ต้นกล้าไป survey ทางก่อนดีกว่านะทุกคนนะไหวหรือเปล่า
ไป
เออมึงพร้อมมึงพร้อมเชื่อกูดิไป สบาย
ไปฮะ
สบายไหมแค่นี้ โอ้ สบายบอกเลยว่าสบายงานนี้แบบหมูหมูเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปกินของไม่หวานข้างในนะทุกคนนะก็คือแบบว่าของที่มันไม่หวานนะข้างในนั้นน่ะนู่นนู่นนู่นที่เรามองเห็นตรงนู้นน่ะมันโหดกว่านี้ต้องได้ใช้ดิวินวันนี้เออไปทุกคน อาคนดูเราก็จะไปแล้วทุกคนตอนนี้ก็แบบว่าวิ่งลงน้ำเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยน้ำโอ้
ลึกลึกลึกด้วย
โอ้โห โอ้โหแม่งขี้โคลนแม่งดีดแบบสุดๆนะครับ เฮ้ยต้นกล้ามึงอยากลงตรงไหนหรือเปล่ามันมีบวกควายไว้อยู่แถวเนี้ยเฮ้ยเนี่ย เปี้ยง เราจะขึ้นไปข้างบนกันแล้วบนแบบนี้อะไร ข้อดีของการที่มันเป็นรถโฟร์วิลแล้วก็เป็นรถยกสูงมันก็จะดีตรงนี้ เฮ้ย
โอ้ย
เป้ง โอ้โห อ๋อ เฮ้ยนี่เป็นไง ไปได้แม่งวิ่งลงร่องน้ำเลย เย้ไปได้ต้นกล้าแบบชิวๆเลยทุกิคน
ช วๆเลยฮะ
เออเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันดีกว่าข้างหน้ามันมีน้ำเลย เดี๋ยวจะพาต้นกล้าวิ่งลงน้ำเลยดีกว่า
โอ้ย
นี่นี่นี่น้ำน้ำเห็นไหม เฮ้ยมันเป็นทางมันเป็นทางขาดแล้วทุกคนนะ เฮ้ยพร้อมไหม
พร้อมฮะ
ไป ไป โอ้โหโอ้โห โอ้โห ปัดน้ำฝนโอ้โห เละกว่าเดิมอีก เฮ้ย ออกดีวะ เนี่ยเราเราหาทางตัดไป
แล้วก็มอง
ตัดไปนี่เลย ไปได้ไหม ไปนะ โอ้โห
โอ้ โห เดี๋ยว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 
เฮ้ยรถเราดับว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยทุกคน คือตอนนี้รถเราดับ เฮ้ย ดับกลางน้ำเลย อ้าวเวรละ
งานเข้าแล้ว
งานเข้าแล้วทุกคนน่าจะต้องได้ดูแล้วครับว่าข้างหน้ามันเป็นอะไรนะทุกคนตอนนี้ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะขี่มาปุ๊บมันก็ดับเลยโอ้ น้ำมันอยู่ขอบประตูโอ้แล้วมึงจะลงไปยังไงไปทุกคนเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันอ๋อทุกคนครับตอนนี้แบบว่าน้ำมันก็ลึกมากอะครับทุกคนแล้วเราจะไปยังไงวะต้นกล้าคือตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าเราจะไปเอาวินเกาะที่ไหนนะก็เครื่องยนต์ตอนนี้ หลับไปแล้วทำยังไงมันถึงจะติดเนี่ยงงไปหมดแล้วกูเนี่ยขี่มาดีๆหลับซะงั้นอยากจะหลับก็หลับซะงั้น เฮ้ยต้นกล้ามึงเดินขึ้นไปเลย รถติดนะตัวก่อนรถติดแล้วตอนนี้ มาดิ สาธุเด้ออย่าพังเด้อ ไม่มีกำลังเลยต้นกล้า
ไม่ใช่น้ำเข้าท่อแล้วเหรอครับ <laughs> ลง
ไป เป็นไงแล้วบอกเลยว่าสุดยอดนะครับผมแค่นี้แบบว่าจิ๊บจิ๊บเลยนะทุกคนเพียงแต่ว่ามันสตาร์ทไม่ติดเฉยๆมันอาจจะแบบว่ามีอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันทำให้มันดับอ่ะทุกโอ้โหนี่ก็ปลูกหญ้าข้างล่างด้วยว่ะ ไปต้นกล้ามึงเปียกแล้วมึงขึ้นหลังคาเลยเดี๋ยวไปข้างหน้าต่อ
ว้า
เวรแล้วต้นกล้ารับท่อมกูหก
โอ้โหย
โอ้น้ำเข้าในรถประตูแป๊บนึง
เต็มโทรศัพท์เต็มโทรศัพท์เลย จมข้างเดียวด้วย
สงสัยกูต้อง ได้ใช้ตัวช่วยแล้วมั้งเนี่ยโอ้โห จมไปหมดไปแล้วต้นกล้าแล้วเราจะ
เอาวินเกี่ยวนะ
เอาวินเกี่ยวไหนวะ เกี่ยวกับหูมได้ไหม
<laughs>
ฮะคือตอนนี้ไม่รู้เลยว่าจะเอาวินเกี่ยวตรงไหนได้เฮ้ยเดี๋ยวเรามีถาดเรามีถาดเราลองใช้ถาดก่อนนี่นี่เดี๋ยวเราใช้ถาดก่อน เฮ้ยแต่ว่าถ้าถอยหลังยาวๆมันก็น่าจะขึ้นนะ
น่าจะนะ
ถอยหลังดีกว่านะเดี๋ยวเราเราถอยหลังก่อน
เอ้ย
คือตอนนี้กูมองไม่เห็นอะไรเลย สภาพใครจะไปรู้ว่าเนี่ยมันคือภาพลวงตาคือเข้าไปปุ๊บมันเป็นมันเป็นแบบว่าโบกควยอะครับทุกคนเออเอาต้นกล้าเราเราไปเล่นน้ำข้างหน้ากัน
หลุมลงไปเลย นะเนี่ย นะเนี่ย
เป็นไงคอมกูหกด้วย ตอนนี้คือกูต้องการล้างกระจกมากๆโอ้ เดี๋ยว ล้างแบบนี้เลยเพราะว่ากระจกกูแม่งคลาสสิกที่หาย อย่าไปแกล้งทุกคนเล่นให้มันมันเออรถซื้อมาลุยเว้ยไม่ได้ซื้อมาคุย <laughs> คือกูต้องล้างรถอ่ะไม่งั้นมองอ่ะไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย แค่นี้ยังไม่ได้ใช้วินเลยต้นกล้า
เราต้องใช้ให้ได้แล้วครับวันนี้
เดี๋ยวเรากลับไปแล้วก็ไปหาวิธีการใช้วินทางนู้นดีกว่ามา
ได้ครับ
กูก็อยากใช้วินแต่มันไม่มีที่เกาะครับทุกคนหรือว่าเราต้องการแบบสมอบกเราต้องซื้อสมอบกอีกไหมน่าจะมีน่าต้องมีนะ คนดูครับนี่คือด่านแรกที่เราจะลงไปเราจะลงไปในน้ำนะครับน้ำข้างหน้าเนี่ยมีจระเข้ทุกคนเราจะให้ต้นกล้าไปโดนจระเข้แดกนะทุกคนนะ คิดว่าเราควรไปดีไหม
ว่าไม่รู้ครับ
ไปเลยมันต้องมีที่เกาะแหละ
ได้ครับ
ที่หนึ่ง เย้กูแม่งโคตรบ้าเลยวิ่งลงน้ำ เฮียแล้วข้างหน้าไปได้ไหมเนี่ยไป
ลองฮะลอง
จับดีๆนะเราจะขึ้นทางนี้
ได้ฮะ โอ้โห มาแล้วเอาทางนี้เลยล่ะ ตกทนอตกทนอ เฮ้ยเฮ้ย ไป ไปเฮ้ย ขึ้นได้เฉยครับ โคตรสุดโคตรสุดนะครับขึ้นได้เฉย
เป็นไงมันโคตรแอคเห็นไหมขึ้นได้แบบโคตรชันเออแม่งไม่ได้ใช้เลยวินกูเนี่ยเดี๋ยวไปข้างนู้นเลยนี่เส้นทางข้างหน้าของเราไป
โอ้โหโอ้โห นี่คือรถเข้าป่าของจริง มีแต่ป่าเลย ก็มี คนเอาวัวมาเดินเล่น มากินหญ้าด้วย ข้างหน้าโหดอยู่นะ
เราต้องไปทางที่มันดีๆอ่ะทางดีๆข้างหน้ามีแต่เราจะไปทางนี้
โอเคฮะ โอ้โหต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้
ทุกคนครับจำหลุมนี้ได้ไหมครับ
ทางมันคุ้นๆนะฮะ
นี่คือหลุมเนี้ยมันคุ้นๆไหมครับทุกคนคือรอบที่แล้วกูติดตรงนี้เขากูขาดตรงนี้แล้ววันนี้กูจะไปให้ได้
อ้าว
สาธุแม่นางเอ้ยหลานผ่านหลุมตรงนี้ไม่ได้หรอดับทำไมเนี่ย คือแบบว่าบางทีเขาก็อยากพักอ่ะทุกคนมันก็เหนื่อยนะทุกคนที่วิ่งมาเนี่ยมันก็ดับเป็นรอบนะเดี๋ยวเราไปเลยต้นกล้าว่าข้างหน้าเราจะมีที่เกาะวินนะ
มีฮะ
โอเคไป
เอาเลยเอาเลยครับ
ยังไม่ถึงไหนเลยกูได้ใช้แล้ววินมา
ลงมาแค่ด้านหน้า
แค่ลงแค่นี้นิดเดียวแล้วเนี่ยโอ้โห มาเลยจ๋าวินจ๋า คานล่างมันติดอีกแล้วอ่ะ ไอ้เชือกเรายาวอยู่
ไม่รัดเอาต้นใหญ่ด้วยเหรอ
มา ไป ไอ้เหี้ยต้นไม้
<laughs> ล้อหลังมันฟรีไปแล้วฮะโอ้โห
บำไรการช่างมีวินก็ไม่รอด อ่า วินก็ไม่รอดนะทุกคนนะถาดตอนนี้เราใส่ถาดอันนั้นเราเข้าไปแล้วไหนถาดข้างล่างเห็นปะตอนนี้ก็ถาดก็ไม่ไม่ช่วยอะไรเดี๋ยวเราเอาแม่แรงมา นี่เรามีแม่แรงสนามอุปกรณ์เราพร้อม ปิดได้เพียบพร้อมทุกอย่างครับ ยกแม่งล้ออะไรก็ได้วะ สอดผ่านดิ ดันเข้าไป ดันผ่านเข้าไป ดันเข้าไปอีก ดันเข้าไปอีก เอา อีก ได้ไหม เออโอเค มาดูจะขึ้นมาทีเนี้ย ไม่ขึ้นมันก็ต้องขึ้นอ่ะ
เอาอีกทางไหมฮะ
ฮะ
เอาอีกทางได้ไหมครับ
เอา เอาลงมาโอเค โอ้โหหาความลำบากจริงๆ ดีนะเรามีไอ้นี่มาด้วย ไม่งั้นเนี่ยเราจะแย่มากเลย ความลำบากของแท้ซื้อมาต้องได้ใช้ ได้ยัง ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปยัดเข้าไปอะไรอีก ลึกที่สุดเท้าเท้ายันยันเลย โอเค สภาพตอนนี้
เละเทะ
อ่ะดูดิ ขึ้นหรือเปล่า โอเคครับคุณดูตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับต้องขอโทษทีนะครับเมื่อกี้ก็แบบว่าแบตโทรศัพท์หมดนะทุกคนก็ต่างคนต่างแบตหมดทั้งกล้องหมดนะครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วเราก็ทำการทำความสะอาดแน่กลับมาโรสวยเหมือนเดิมแล้วนะครับผมเนี่ยบายไอ้ต้นกล้านะครับคือลำบากมันเหมือนเดิมนะทุกคนคือดูดิ ล้างออกมาดินเป็นถังนะฮะนี่โอเคนะทุกคนสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม add ไปเล่นเกมที่ แอท เอ แซด หนึ่งหกแปดแปด นะครับผมและที่สำคัญเลยบอกเลยว่าเขาบริการดีมากๆเลยนะครับผม add ไปตอนนี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้พี่ยักษ์ขอตัวไปล้างรถช่วยมันต่อก่อนนะครับทุกคนนะไป